ที่นี่คือ Chicken One Chicken One มีดีอะไรทำไมวันนี้เราถึงมาอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าใครๆก็รู้ว่าเราชอบกินข้าวมันไก่ แต่ที่นี่ไม่ใช่ข้าวมันไก่ เพราะที่นี่คือ ไก่ต้มน้ำมัน อยากรู้ว่ารสชาติแล้วก็เนื้อไก่ layer ที่มันแตกต่างกัน มันเป็นยังไงไป มีอกไก่ต้มน้ำมันสะโพกไก่ต้มน้ำมัน ข้าวมันไก่ Chicken One อกไก่ต้มน้ำมัน ข้าวมันไก่ Chicken One สะโพกไก่ต้มน้ำมัน อกไก่ต้มน้ำมันวันนี้เราจะกินทุกอย่างเลย เพราะว่าเราไม่กินข้าวมา3 วันแล้ว มีการคิดค้นกันมาไม่ต่ำกว่า 3 ปีเลยนะ แล้วก็ในส่วนของการต้มเนื้อไก่เขาเนี่ย ต้องต้มหมักไว้ถึง 3 ชั่วโมง ซึ่งสูตรที่คิดมานั้นเกิดขึ้นมาได้โดยเจ้าของสนุกอันยิ่งใหญ่ปาวิทนั่นเอง แล้วมีอีก แล้วมีสั่งอะไรอีก เอามาให้หมดทีเดียวเลย ทั้งหมดนี้ฉันจะกินคนเดียว ต้องบอกก่อนว่าน่าจะกินไม่พอ อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากถามก่อน น้ำซุปที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น เห็นไอ้อย่างเงี้ยมันคือไข่ใช่ไหม
ไข่แดงครับ
ไข่แดง น้ำซุปที่ไหนเขาใส่ไข่แดงให้ว่าโบ อันนี้เป็น ซีอิ๊วดำ
ที่ดำหวาน
ซีอิ๊วดำหวานแล้วอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มสามรสครับ
น้ำจิ้มสามรสแล้วอันนี้
เป็นน้ำจิ้มซีอิ๊วดำทั่วไปครับ
ซีอิ๊วดำทั่วไปที่มีใส่ขิงกับพริกซอย อ๋อ ถ้าชอบแนวไหนก็เลือกทานไป ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูใหม่ของร้านวันนี้เลยข้าวหน้าไก่ Chicken One ซึ่งจริงๆแล้วใครๆก็รู้จักแต่ข้าวหน้าไก่ราชวงศ์แต่มาดูกันว่าข้าวหน้าไก่ Chicken One สู้ได้ไหม น้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ซีฟู้ดครับ
โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดดี น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งจานก็คือ
นี่เป็นไก่อบซอส
ไก่อบซอส ไก่อบซอสน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มข้าวมันไก่ถูกไหม
จิ้มสามรส
น้ำจิ้มสามรส พอเราเห็นเนื้อไก่แล้วเรารู้ได้เลยว่าทำไมไก่ที่นี่ถึงพิถีพิถันต้มถึง3 ชั่วโมงในน้ำมันนะคะ ดูเนื้อผิวของเนื้อไก่ได้เลยว่ามีความละเอียดขนาดนี้ พิถีพิถันจริงๆ อันนี้เป็นส่วนของอก แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของสะโพก ใครชอบกินส่วนไหนก็เลือกสั่งกันได้ตามสะดวกนะคะ ชิมน้ำซุปก่อนเลยว่าน้ำซุปที่นี่ มีไข่อ่ะ Amazing มากอ่ะ ชิมก่อน ไข่ยังไข่ตุ๋น ชิมเลยนะ นี่เราขอชิ้นนี้ก่อนเลย ใหญ่ๆเบ้งๆมันเลย นี่ สะโพก อันดับแรกเราจะชิมน้ำจิ้มไหนดี เป็นคนที่ชอบน้ำจิ้มแซ่บๆหน่อย ลองอันนี้นะ ต้องน้ำจิ้มมาเยอะ แผ่นแทนอกไก่อบซอส Chicken 1 อร่อย เดี๋ยวขอชิมข้าวหน้าไก่ Chicken 1 หน่อย เห็นเขาว่า มันดี นุ่มนุ่ม ไก่อะไรมันนุ่มขนาดนี้วันนี้เนี่ย น้ำราดก็กลมกล่อม ขอลองซีฟู้ดหน่อย อย่างที่ใครรู้เราไม่ชอบกินเปรี้ยวกินหวานหวาน มาลองดูน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เนี่ย เป็นยังไง อย่างที่ชอบเลยอ่ะ มันไม่หวานโดดเหมือนแบบหลายๆร้านอ่ะ ถ้าหน้าไก่ครบๆมันต้องมีนี่กุนเชียงถูกต้องแล้ว จุกๆกันไป กุนเชียงอย่างดีนะครับ โอ้ยที่นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเป็นร้านขายข้าวไก่อบน้ำมันน่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยอย่างกับพิพิธภัณฑ์ย่อมๆเลย มีของวินเทจของคลาสสิก ตุ๊กตาของเล่นอะไรเต็มไปหมดเลย อยากรู้ว่าร้านนี้มีการตกแต่งที่เปลี่ยนไปยังไง แล้วก็คุณหญิงกับโซดา Golden Retriever PR ของร้านยังอยู่ไหม ไปดูกัน โอ้โห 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 ต้องเปลี่ยนเสียงอะคือว่ามันแอปไม่ได้อะ เราไม่เคยเห็นทุกอย่างมาก่อนถึงแม้เราจะอยู่ที่นี่มานานมาก แล้วก็มาเกือบทุกวัน เฮ้ย อย่างที่บอกนี่มันเป็นสุขสะสมสองชัดๆเลยอะ โอ้ยมันเป็นเหมือนจอทีวีสีสมัยก่อนแต่นี้เป็นกรอบรูปน่ารักจังเลยเครื่องเล่นเทปอันนี้เขาก็อยากได้อะ อันนี้มันเป็นเครื่องเล่นเทปของจริงนะเนี่ย น้องหญิงหนูสบายไหมลูกหนูคิดถึงเหรอลูกโอ้ยนี่คือหญิงนะคะน้องหญิงพี่อาของร้านซึ่งเราไม่ได้มาที่นี่ 2-3 ปีได้น้องหญิงอยู่มาตั้งแต่สนองเก้าอ่ะคิดถึงจังเลยหญิงลูกไหนหญิงขอมาเลยสิโอ้ยน้องหญิงน้องหญิงค่ะน้องหญิง คิดถึงนะลูก เราได้เจอเพื่อนเก่าอ่ะปกติเวลาเรามาร้องเพลงใช่ไหมหลายๆปีที่แล้วเขาก็จะยังอยู่วิ่งเล่นวิ่งขึ้นวิ่งลงตอนนี้เราไม่ได้เจอมันนานมากแล้วอ่ะ เป็นร้านที่ตกแต่งสไตล์วินเทจมีของเล่นของประดับตกแต่งเยอะแยะแบบที่เราชอบมากมายไปหมดเลยแล้วที่สำคัญเป็นร้านที่เคยมีชื่อเสียงดังมากกับร้านเหลาไหมเจ๊ ว่าตอนนี้หลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ยบาวิแกก็ปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ด้วยการเปิดเป็นร้าน ไก่ต้มน้ำมันซึ่งอย่างที่บอกว่าเราเคลมว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ต่างประเทศมันมีประเทศฝรั่งเศสมาแล้วแต่ว่าวิธีการทำมันไม่เหมือนกันเราถึงมั่นใจว่าของเราเป็นเจ้าแรกของโลกเลยก็ว่าได้ และตอนนี้ก็อยู่กับป๋าวิทย์ค่ะผู้ที่เป็นเจ้าของ Chicken1 ที่นี่นี่เองสวัสดีค่ะป๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆก็เราไม่น่าเป็นทางการกันเลยเนาะเพราะว่าค่อนข้างซี้กับป๋าระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าป๋าเป็นผู้มีพระคุณของเรามาตั้งนานแล้ว
เห็นกันมานาน
ใช่ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าป๋าเนี่ยเป็นเจ้าของสน็อปที่ยิ่งใหญ่นั่นเองแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสน็อปเราก็หลังจากโควิดแล้วก็พักไว้ก่อนแล้วป๋าคิดยังไงมาทำข้าวไก่อบน้ำมันเนี่ยคะ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะมันเปิดไม่ได้อะครับก็ใช้เวลาช่วงนั้น
ใช่ใช่
มาทำอาหารแล้วก็ศึกษาตามคลิปต่างๆดูจากตำราโน่นนี่นั่นแล้วก็เอามาต่อยอดพัฒนา ไอ้ไก่ต้มน้ำมันเนี่ยมันมีที่มาจากความฟลุกที่ด้วยซ้ำมันไม่ได้เพราะว่ามันไม่เคยมีมาก่อน ในสารระบบของการทำอาหารที่ใช้เทคนิคแบบลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ซึ่งเราก็คิดกันแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยครับทำกันแบบบ้านๆเลยแล้วก็ใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านี่แหละทำซึ่งผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันน่าสนใจมากคือตอนแรกที่ทำเนี่ย
อืม
มันก็คือฟลุกอะฮะทำแล้วมันอร่อยจริงๆแล้วผมเนี่ยก็อายุพอสมควรก็รู้สึกด้วยตัวเองในตอนนั้นเลยว่าเฮ้ยมันอร่อยที่สุดเลยนะในบรรดาไก่ที่เราเคยกินมาตลอดชีวิต
จริง
ฮะแล้วก็ หลังจากนั้นก็มาทำอีกแล้วทำไม่ได้เพราะครั้งแรกเนี่ยมันมั่วไปมั่วมาแล้วเราก็ไม่ได้ทำเป็นแบบวิทยาศาสตร์ที่มันชัดเจนเป๊ะๆไม่ได้มาจดสูตรจดอะไรแบบเป๊ะๆ
หนูจำได้ว่าป๋าคิดค้นสูตรอันเนี้ยหลายปีมากเลยนะ
ฮะอยู่ก็พัฒนามาเรื่อยฮะหลังจากนั้นเราก็ปรับปรุงสูตรโดยใช้วิธีคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นเป็นคณิตศาสตร์มากขึ้นตั้งแต่การพอก
อื ม
การหมัก การต้มนะครับแล้วก็ การล้างนะฮะ
อื ม
การต้มเนี่ยก็ต้องมีระยะเวลาอุณหภูมิที่เหมาะสมมันใช้เวลาต้มนานถึง3 ชั่วโมงครึ่งฮะชั่วโมงกว่าซึ่งด้วยอุณหภูมิขนาดนี้นะฮะด้วยระยะเวลาขนาดนี้เนี่ยจะพบว่าในโปรตีนเนี่ยมันจะสุก
อื
เต็มที่แล้วก็มีความสะอาดและปลอดภัย
ม แล้วนอกจากไก่น้ำจิ้มก็พิถีพิถันด้วยใช่ไหมคะเพราะว่ารสชาติน้ำจิ้มไม่เหมือนที่อื่น
ตอนแรกผมมาอย่างนี้ก่อนแต่บางคนก็บอกชอบอย่างนี้เราโอเคงั้น
อืม
ต่อมาแล้วก็เพิ่มตัวนี้เข้ามาอีกตัวหนึ่ง
ก็แล้วแต่ใครจะชอบ
ใช่ฮะแล้วก็พยายามหาจุด balance ของมันว่าสมมติถ้าเกิดกินตัวนี้มันได้มิติรสแบบไหนตัวนี้มิติได้รสแบบไหนโดยที่ให้2ตัวเนี่ยมันไม่มาแข่งกันซึ่งต้องหมายความว่า2ตัวเนี่ยเมื่อเอามาผสมรวมกันเพราะมันมีนะฮะคนที่กินข้าวมันไก่แล้วก็เอาน้ำจิ้มราดรวมกันหมดเลยมีอยู่จริง
อืมอืม
ส่วนซีอิ๊วดำหวานที่บอกได้ตรงๆว่าไม่มีอะไรซับซ้อนนะก็เป็นซีอิ๊วดำขวดธรรมดา
อืม
เพียงแต่เลือกใช้ยี่ห้อ ที่คนนิยมหน่อยนะฮะ
ป๋าแล้วน้ำซุปค่ะน้ำซุปทำไมเราถึง แปลกกว่าที่อื่นมีไข่ด้วยไข่เหมือนไข่ตุ๋นเลย
จริงๆไม่ได้ พิสดารอะไรฮะก็บอกตรงๆว่าจริงๆไข่ที่มีมันคือไข่ที่เหลือจากการเพาะ
อ๋อ
มันเป็นวัตถุดิบที่เรามี เหลืออยู่แล้วเราก็มา
อืม
เอามาใช้ต่อให้มันแปรรูปเป็นน้ำซุป ส่วนน้ำซุปเราก็เป็นพื้นฐานฮะก็ต้มนานหลักการมันไม่มีอะไรมากต้มซุปก็ต้มนานๆต้มซุปให้เป็นนะฮะมันช้อนกรองตักให้ใสใช้ไฟอ่อนๆนะฮะ
อืม กลับมาที่ไก่ไก่ตัวเนี้ยเป็นไก่ต้มน้ำมันมันต่างกับข้าวมันไก่อย่างธรรมดายังไงอะคะ
ไก่ที่กินกับข้าวมันไก่ก็มี2แบบคือไก่ที่ต้มในน้ำ
อ๋อ
นะฮะกับไก่ที่ชูวีนะมาทีหลัง
อ๋อ
แต่ชูวีเนี่ยก็เป็นเทคนิคของต่างชาติเขาต้องใช้เครื่องก็มีราคาแพงอยู่เครื่องเป็นหมื่นฮะ ส่วนต้มน้ำเนี่ยผมก็คงจะยาวนานแล้วคงมาจากจีนเขาก็มีเทคนิคกันเยอะแยะจริงๆโครงสร้างของไก่ที่ต้มน้ำเนี่ยมันจะได้รสที่มันไม่ใช่
อืม
รสแท้จริงของไก่นะฮะ
อ๋ออืม
รสที่มาจากน้ำเนี่ยมันจะมาจากน้ำมันจะมาจากเครื่อง ผงปรุงรสปรุงกลิ่นต่างๆที่อยู่ใน ใส่เข้าไปในน้ำบางทีเขาก็ยัดเข้าไปตัวไก่ประเด็นสำคัญคือตรงนี้เลยฮะถ้าเกิดคุณต้มไม่เป็นเนี่ยแล้วคุณควบคุมอุณหภูมิได้ไม่เหมาะสมเนี่ยไก่จะแห้งแล้วก็ไม่มีความชุ่มฉ่ำดังนั้นพวกเซียนๆร้านเก่งๆที่เขาทำเนี่ยเขามีเทคนิคบางคนก็ต้ม
อืม
ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงต้มแล้วก็จุ่มในน้ำแข็งก็ว่ากันไปตามสูตรของแต่ละคนของ Chicken One เนี่ยจริงๆมันคนละทางกับทั้งหมดที่เขาพูดกันมาเลย
โอ้โหอ๋อฮะค่ะ
เพราะว่าจริงๆเราก็ใช้ไก่ที่เป็นไก่ปกติ นะไม่ได้เป็นไก่ตอนหรือว่าไก่พันธุ์พิเศษพิสดารอะไร เพียงแต่ว่าคุณสมบัติของการต้มในน้ำมันเนี่ยมันสามารถ ทำให้ไก่ที่เป็นไก่ธรรมชาติเนี่ยมีสมบัติที่ไม่ด้อยกว่าไก่สายพันธุ์ดีๆ
ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่ไม่เคยชิม ต้องมาลองชิมด้วยตัวคุณเอง ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะเดินทางมาที่นี่รัชดาซอย 4 สามารถสั่ง Delivery ได้ที่แอปไหนบ้างคะป๋า
ก็ตอนนี้มี LINE MAN ฮะแล้วก็โรบินฮูดครับรู้สึกตอนนี้เดือนนี้โรบินฮูดน่าจะมีโปรอยู่ฮะ
ก็ร้านเราเปิดกี่โมงคะ
เปิดเป็น 11 โมงแต่ตอนนี้พยายามจะล็อกให้ได้ว่าอย่างน้อย 10 โมงครึ่งเราจะต้องเปิดให้ได้ส่วนหมดเวลาปิดเนี่ยต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าจริงๆด้วยเหตุที่เราต้มนานเนี่ยมันทำให้เราผลิตได้จำกัดต่อวันบางทีมันหมดแล้วเนี่ยจะไปต้มใหม่มันก็ต้มไม่ทันต้มที4 ชั่วโมงอะ อย่างน้อยนะฮะยิ่งแต่ถ้าเกิดเรามีตัวเมนูสูตรล่าสุดแล้วเนี่ยเราเป็นซอสที่เราไปปรุงรสด้วยคราวนี้จะบวกเข้าไปอีกครั้งนี้เป็น5 ชั่วโมงอันนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเที่ยงครึ่งเนี่ยหมดแล้วนะฮะ
เพราะว่าตอนเที่ยงตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆออฟฟิศเยอะแล้วก็คนจะมารุมกันเยอะ
ครับ
คือต้องบอกว่าร้านอาหารป่าไม่ได้เปิด Chicken One เป็นร้านแรกนะ ก่อนหน้านี้เคยมีเหล่าไหมเจ๊ มีร้านข้าวต้มทุกอย่าง ต้องบอกว่าอาหารอร่อยทุกอย่าง เพราะว่าป่าค่อนข้างพิถีพิถันเรื่องอาหาร
ร้านก่อนๆเนี่ยผมให้พ่อครัวทำเราก็เหมือนเป็นลูกพี่เป็นนายจ้างแต่ร้านนี้ผมทำเอง
ลงมือทำเอง
ฮะ ร้านเก่าๆเหมือนเราฝากชีวิตไว้กับคนอื่นแต่ร้านเนี่ยผมใช้ทั้งชีวิตจิตใจทำตรงนี้ออกมาเลยอันนั้นไอ้สูตรไก่ต้มน้ำมันเนี่ยเป็นสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาเองผมกำลังจดสิทธิบัตรอยู่ นะฮะซึ่งไม่น่ามีปัญหาอะไรในขั้นตอนเพราะว่าได้ดำเนินการไปแล้วเหลือแค่เซ็นเอกสารอีกไม่กี่แผ่น แต่ลูกค้าหลายคนที่มาเขาก็นั่งกันแบบคุยนะฮะนั่งกัน 2-3 ชั่วโมงไม่กลับทานนี่ต่อแล้วก็ทานกาแฟเพราะว่ากาแฟของที่เนี่ยเป็น refill
มีกาแฟด้วย
มีกาแฟฮะ22 บาททานได้หมดเลยฮะ refill น้ำโค้กน้ำอัดลมกดนั่งทานเรื่อยๆเท่าไหร่เท่ากัน
หนูก็ยังหวังว่าสักวันจะได้กลับมาร้องเพลงอยู่นะป๋า
ต้องรออีกนิดหนึ่งฮะให้ชิควันแข็งแรงอีกนิดหนึ่ง
ก็ใครที่ชื่นชอบนะคะ ฝากด้วยสำหรับ Chicken One เป็นเพจนะ หรือว่าจะสั่งทางแอปพลิเคชันในการ Delivery ก็ได้ อย่างที่บอกก็คือเราก็มี LINE กับ Robinhood นะคะ สุดท้ายป๋าอยากฝากอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจนะฮะ Chicken One ครับแล้วก็ฝากดูรายการวีวีเยอะๆขอให้รายการวีวีมียอดวิวเยอะๆฮะมีคนดูเยอะๆเป็นวีวีเป็นคนดีฮะเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะฮะเป็นคนเก่งเป็นผู้หญิงที่เก่ง
โอ้โห ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเมนูหน้าที่มีการพัฒนาไปจะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวเราจะกลับมาที่ Chicken One ใหม่ ครั้งนี้ต้องขอขอบคุณป๋ามากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณพี่มากครับขอบคุณ
อาหารอร่อยจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพงอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาอย่างที่บอกนะคะ รัชดาซอย 4 หาไม่ยากเข้ามาพอเลี้ยวรถเข้ามาปุ๊บตรงที่เป็นป้อมบัตรจอดรถคุณก็จะเห็นร้านอยู่ทางขวามือเลย วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ อย่างที่บอกว่าเทปหน้าเราจะทำอะไรกันฝากติดตามด้วย เพราะว่าทางวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าชอบอยากจะมาทานก็อย่างที่บอกว่าสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ Chicken One นะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ของเราก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ด้วยที่เจ๊หวีเองและดี้วี่ของเรานั่นแหละและดูว่าเทปหน้า เราจะมีไลฟ์สไตล์ทำอะไรกัน วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ